วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสอนทำกระดาษโน้ตนะคะ เป็นกระดาษโน้ตไบร์ทวินนะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษโน้ตแบบว่าทำเป็นลายการ์ตูนต่างๆ อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะทำเหมือนตามร้านเขาขายกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ต้องมากดที่ Google นะคะ เรานะคะก็มาพิมพ์นะคะหากรอบเส้นนะคะ เรานะคะจะเลือกเป็นกรอบเส้นกริดเนาะนี่เราก็สามารถเลือกได้เลยนะในกรอบแบบกรอบสวยๆเนี่ยนะคะเป็นกรอบแบบสวยๆไม่จำเป็นต้องเป็นกรอบแบบอย่างนี้ก็ได้นี่นะคะจะเป็นเส้นกริดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษเปล่าก็ได้แล้วก็จะพิมพ์นะคะกระดาษเปล่าเนาะทุกคนสามารถเอาเป็นกระดาษเปล่าก็ได้นะคะกระดาษเปล่านี่เนาะกระดาษเปล่าสีขาวอะไรแบบนี้เนาะเราจะเอาเป็นกระดาษเปล่านะคะสีขาวเนาะเราจะเอาเป็นกระดาษแบบเปล่าๆเลยนะจ๊ะเอากระดาษเปล่าเนาะเอาแบบไหนก็แล้วแต่ตามเราเลือกเลยนะคะนี่นะคะกระดาษก็จะมีเยอะแยะมากเลยนะทุกคนสามารถเลือกได้นะคะพอเลือกกระดาษเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็มาหาพิมพ์คำว่า ไบร์ทวิน ต่อนะคะเราก็เลือกรูปภาพของ ไบร์ทวิน ที่เราต้องการได้เลยสมมุติเราอยากได้รูปนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็แบบเลือกได้เลยนะคะนี่เอารูปไหนดีนะเอารูปนี้ดีกว่าทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราก็แคปหน้าจอหรือว่าบันทึกรูปนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเรานะคะก็จะไปที่แอปพลิเคชัน CapCut กันนะคะนี่นะคะแอป CapCut หน้าตาเหลืองๆแบบนี้นะคะโลโก้เหลืองๆนะคะถ้าเสียงอะไรดังก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนทุกคนมันหายไปแล้วอะเราโฆษณาแป๊บหนึ่งนี่นะคะหน้าแรกของแอป CapCut ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะให้เรากดไปที่กรรไกรตรงนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปที่อัลบั้มนะคะแล้วเราก็จะเจอรูปสีชมพูนี้เรานะคะก็กดแล้วมันก็จะหมุนๆนะคะอันนี้ก็คือเขาจะทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะแต่ถ้าเขาทำแล้วมันไม่ถูกใจเราเราต้องการปรับแต่งตรงไหนเราก็สามารถขยายได้เลยอย่างตรงนี้นี่อุ้ยไปโดนลบของเขาอย่างตรงนี้นะคะเราเห็นว่านี่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่แล้วกันนี่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเขาก็ทำให้แล้วเนาะเรานะคะถ้ามันไม่ถูกใจเราตรงนี้เราก็ลบได้นะคะนี่เห็นไหมเอ่ยมันเส้นมันค่อนข้างมันค่อนข้างเกินผมมันเกินผมเขาไปเนาะเราก็จะลบนะคะนี่ลบเอาเฉพาะอันแดงๆนี่คืออันที่เราเอานะคะจะเอาเฉพาะอย่างนี้เนาะ ก็ค่อยๆลบไปนะคะ เราสามารถปรับขนาดยางลบได้ตามใจเราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดถูกต้องเลย กดติ๊กถูกแล้วก็มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดออกได้เลย กดออกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่แอป InShot นะคะ แอป InShot ก็จะหน้าเขียนอย่างนี้เลยนะ InShot นะคะ เป็นรูปกล้องสีชมพูแบบนี้เลย อ่า มาอันแรกนะคะ จะเจอคำว่ารูปภาพก็กดเลยนะคะ รูปภาพ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ตารางเส้นกริดตรงนี้เนาะ คืออันนี้เราจะเลือกใช้เป็นเส้นกริดนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า crop ตรงนี้ อ่ะ เอาใหม่นะ ไปกด crop ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เลือกเอาตรงที่เราจะพอใจ เราพอใจอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปปรับให้มันขยายเอานะคะ ขยายเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เราสามารถนำไปขายเป็นรายได้เสริมได้นะคะ เราก็ไปกดที่สติกเกอร์นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีภูเขานะคะ เป็นรูปภาพก็กดบวก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปหารูปไบร์ทวินที่เราเซฟไว้นะคะ พอเจอแล้วนะคะ เราก็เลือกวางตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราต้องการให้อยู่ตรงนี้เราก็เลือกได้เลย หรือว่าเราจะทำเป็นอย่างนี้ เล็กๆ อย่างนี้ อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นี่เป็นเล็กๆอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็เอาเอ่อรูปไบรท์วินนะคะ ไปแปะอยู่ข้างๆเล็กๆ เอาใหญ่หน่อยเนาะ เอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือได้เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็เอาพื้นหลังนะคะ เราก็ไปเลือกพื้นหลัง อยากจะได้สีอะไร เราเอาสีม่วงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นหน้าไบรท์วินประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ปรับแต่งขนาดตามที่เราต้องการ ตามใจเราได้เลย เราจะเอาไบรท์วินกี่คน จะเอารูปไบรท์วินเป็นแบบไหน เราก็เลือกได้เลยนะทุกคน เราอยากจะปรับกระดาษแนวนอนแนวตั้งเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไปขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะทุกคนนี่ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะเอารูปไบรท์วินมาใส่เพิ่ม หรืออาจจะเอาสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาตกแต่งอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะเอาไบรท์วินเข้าไปใส่อยู่ข้างในอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะ หรือจะเลือกเป็นไว้แบบนี้ก็ได้ เอาไบรท์วินไว้ข้างในอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะทุกคนนี่เห็นไหมเอ่ย นี่เนาะ เอาไบร์ทวินไว้ข้างในอย่างนี้ก็ได้แล้วก็กด save บันทึกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานที่เราทำนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ นี่นะคะเป็นผลงานที่เราทำนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ มันก็จะสวยประมาณนี้นะคะ หรือเราอาจจะใช้เป็น My Melody Sticker หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อาจจะหาหัวใจอะไรเงี้ยมาตกแต่งอะไรเงี้ยให้น่ารักเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ แต่นี้เราสอนทำแบบเบสิกนะคะ แต่อันนี้นะคะจะเป็นอันที่เราทำไว้นะคะ ไม่ได้ใส่กรอบให้เขานะคะ ใส่แต่ตัวตารางเส้นเนาะ มันก็เลยจะเป็นออกประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Fahdy Unicorn ด้วยนะคะ ให้ถึง หนึ่งร้อย Subscriber เลยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย